อะไร
เดี๋ยวแพ้นะ
ไม่ทำอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเราให้
เนี่ยไม่ทำมาไม่ช่วยกันทำงานเลยมันไม่ได้มันเหมือนมันเมื่อกี้มันเท่า teaser เลยต้องร้องเต็ม
ไม่เท่า teaser ไม่มี teaser We wish you
Merry Christmas
เธอ Merry Christmas อะไรเขายกเลิกไปแล้วเขาเปลี่ยนคำแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวร้องเพลงเร็วร้องเพลง
มาร้องเพลงกันเลยนะคะ
ไม่ร้องไม่ร้องแล้วไม่ร้องก็จบแล้วไง
ร้องเพลงเร็วร้องเพลงเร็ว เร็วเร็วเขารอฟังเพลง Merry Christmas อยู่เนี่ยอยากร้องจะแย่เนี่ยเร็ว
เออ
ไม่ โอ้ย เนี่ยมันที่โกงอ่ะมันไม่ใช่แล้วอ่ะพี่โกงอ่ะไม่ได้ละ
อะไรอะไร
อ่ะลูกสุดท้าย
เดี๋ยวมันบาดมือมันคม
ดูดิดูดิดูดิ
ทำไมทำกับผมอย่างนี้ได้ไงเนี่ยผมจะไปฟ้องศาล